คุณผู้ชมต้องติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะและต้องติดตามที่จังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะคะเมื่อวานนี้ชาวบ้านนี่อยู่กันไม่เป็นสุขนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยค่ะต้องหลบเข้าไปในหลุมบังเกอร์แม้ว่ายังไม่มีคำสั่งอพยพอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานภาครัฐนะคะเมื่อวานก็มีคลิปยืนยันการยิงตอบโต้ระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้กันค่ะ
เอายิงกันแล้ว เอายิงกันแล้ว
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ทหารไทยบันทึกเอาไว้ได้นะคะบันทึกเอาไว้เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เป็นเสียงปืนที่ดังขึ้นต่อเนื่องนานกว่าสิบนาทีบริเวณหลักเขตแดนที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ฝ่ายไทยไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าฝ่ายทางกัมพูชาเนี่ยอ้างว่ามีชาวบ้านหมู่บ้านไพรจันทร์ตำบลโอใบชันอำเภอโอเจริยจังหวัดมันเตียเมียนเจยเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกสามคน ขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกยืนยันนะคะว่าทหารกัมพูชาสร้างสถานการณ์ค่ะใช้ปืนยิงเข้ามายังฝั่งไทยที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วฝ่ายไทยต้องเข้าแนวกำบังและก็ยิงแจ้งเตือนตามกฎการใช้กำลังเพื่อเป็นการระงับเหตุ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นนานสักประมาณสิบนาทีและฝ่ายไทยไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทีมข่าวได้พูดคุยกับทางชาวบ้านนะคะเป็นการยกหูโทรศัพท์คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ทั้งบ้านหนองหญ้าแก้วและบ้านหนองจานพบข้อมูลนะคะว่าชาวบ้านได้ยินเสียงปืนเล็กในเวลาสักประมาณสี่โมงเย็นนานสักสิบนาทีก่อนที่จะเกิดเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มแต่ว่าก็ดังไม่นานนะคะเสียงก็เงียบไปทำให้ชาวบ้านหนองหญ้าแก้วบางส่วนไม่มั่นใจในความปลอดภัยจึงได้ย้ายเข้าไปในหลุมหลบภัยหลุมบังเกอร์บางส่วนติดตามข่าวสารจากหน่วยงานอย่างใกล้ชิดอยู่ที่บ้านพักแต่ว่าก็พร้อมที่จะอพยพในทันทีนะคะถ้าหากว่ามีคำสั่งอย่างเป็นทางการ จนกระทั่งในเวลาสี่ทุ่มที่ผ่านมาพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาพร้อมด้วยพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองเข้าไปเยี่ยมแล้วก็พูดคุยกับชาวบ้านหนองหญ้าแก้วบริเวณจุดตรวจชรบบ้านหนองหญ้าแก้ว ขณะเดียวกันก็มีรายงานด้วยนะคะว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาสื่อกัมพูชารายงานว่าขณะนี้มีคำสั่งจากนายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยให้ชาวบ้านเปรยจันทร์ตรงข้ามกับบ้านหนองหญ้าแก้วในอำเภอโคกสูงของไทยอพยพออกจากบ้านทันทีเช่นกัน ส่วนภาพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นร่องรอยกระสุนนะคะ เป็นร่องรอยกระสุนที่ทหารกัมพูชายิงเข้าใส่บังเกอร์ของไทยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแหล่งข่าวด้านความมั่นคงให้ข้อมูลนะคะว่านี่เป็นความจงใจของฝ่ายกัมพูชาที่หมายชีวิตทหารไทยเพราะดูจากร่องรอยกระสุนปืนที่ระดมยิงใส่บังเกอร์มีอยู่หลายสิบรอยด้วยกันค่ะ